สวัสดีครับ และนี่คือ DN หามาเล่า โดยในวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงตัวละครในเรื่องสุขาวดีอเวจีกันอีกแล้ว อย่างยูซุริฮะครับนินจาสาวผู้หว่านเสน่ห์ ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ DN เราด้วย ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันได้เลย ในอดีตครับหลังจากที่พ่อแม่ของเธอนั้นเสียชีวิตยูซุริฮะครับก็ถูกทิ้งให้ดูแลซายะน้องสาวของเธอที่ป่วยด้วยโรคร้าย แม้ว่าแพทย์ของซายะครับจะบอกว่าเธอนั้นรักษาจากโรคนี้ไม่หาย แต่ยูซุริฮะครับก็ได้ยินจากพ่อค้าเล่ว่ามียาพิเศษที่สามารถช่วยรักษาอาการป่วยของซายะได้ แต่มีราคาแพงมากในท้องตลาด ต้องการเงินมากพอที่จะซื้อยายูซุริฮะครับจึงตัดสินใจทำงานเป็นชิโนบิให้กับกลุ่มไข่หลังจากได้รับการแนะนำจากพ่อค้าเล่แต่เก็บเป็นความลับจากซายะเพื่อไม่ให้เธอนั้นต้องกังวล หลังจากเข้าสู่โลกของชิโนบินะครับยูซุริฮะครับก็ทำงานอย่างหนักในภารกิจที่เธอได้รับมอบหมาย จนกระทั่งในที่สุด เธอก็ได้เงินมากพอสมควร เพื่อนำไปฝากพ่อค้าเล่เพื่อซื้อยาพิเศษที่ตามหา จึงได้ยามาเพื่อรักษาอาการป่วยของน้องเธอยูซุริฮะครับจึงหวังที่จะพาเธอไปดูการแสดงดอกไม้ไฟจากปราสาทซางิวะเพราะน้องสาวของเธอนั้นปรารถนาที่จะได้เห็น อย่างไรก็ตามด้วยอาการของน้องสาวที่แย่ลง ประกอบกับคนเร่ขายต้องการเวลา 20 วันในการแลกเปลี่ยนยูซุริฮะครับจึงเข้าพบหัวหน้าด้วยความหวังว่าเขาจะทำตามคำขอของเธอที่ขอลาไปพบกับพ่อค้าเล่ เมื่อได้พบกับหัวหน้าไคยูซุริฮะครับได้เรียนรู้อย่างน่าตกใจจากเขาว่าเธอนั้นถูกหลอกให้รับใช้มาโดยตลอด ในขณะที่เขาเปิดเผยว่าคนเร่ขายนั้นเป็นสายลับที่ทำงานให้กับหมู่บ้าน ซึ่งสร้างเรื่องราวหลอกว่ามียาพิเศษอยู่ และเพื่อรับสมัครไคชิโนบิมากขึ้น โดยเงินที่เธอได้รับนั้นกลับไปที่หมู่บ้านและหัวหน้าเขาด้วย แม้ว่าเธอจะได้รู้ความจริงแล้ว แต่ยูซุริฮะครับก็ยืนยันที่จะรับใช้ตระกูลไคต่อไป และได้รับเวลาพักร้อน 20 วัน ตามที่เธอคาดหวังจากหัวหน้าไว้ ก่อนกลับบ้านครับยูซุริฮะครับเลือกที่จะขโมยอาวุธปืนจากคลังอาวุธของตระกูลไคและนำไปที่บ้านของเธอเพื่อจัดแสดงดอกไม้ไฟให้กับซายะ ช่วงเวลาแห่งความเพลิดเพลินนั้นสิ้นสุดลง หลังจากที่ยูซุริฮะครับเห็นซายะกระอักเลือด หลังจากผ่านไป 2-3 วันครับยูซุริฮะครับก็นั่งข้างเตียงซายะในขณะที่เธอนั้นกำลังจะตายจากอาการป่วยของเธออย่างช้าๆ ในช่วงเวลาสุดท้ายของเธอนั้นซายะได้แจ้งให้ยูซุริฮะว่า เธอนั้นรู้เรื่องงานที่อันตรายของพี่สาว และขอให้ยูซุริฮะครับใช้ชีวิตอย่างอิสระ ถึงแม้ว่าเธอจะไม่อยู่ใกล้ๆก็ตาม หลังจากโศกเศร้ากับการตายของซายะที่หลุมศพ ของเธอที่วางไว้ข้างพ่อแม่ ยูซุริฮะครับให้คำมั่นสัญญาว่าจะให้เกียรติน้องสาวผู้ล่วงลับของเธอ ตามที่เธอพอใจในชีวิตของเธอ ด้วยการกระทำแรกคือการกลับไปหาคนที่โกงเธอยูซุริฮะครับฆ่าพ่อค้าเล่และกำหนดเป้าหมายไปที่หัวหน้าไคและขุนนางศักดินาแห่งปราสาท ซางิวะที่มีความเกี่ยวข้องกับตระกูลไคและเป็นผู้ว่าจ้างพ่อค้าเล่ให้ทำตามคำสั่งของเขาในฐานะสายลับ ต่อมาครับยูซุริฮะครับบุกโจมตีปราสาทซังงิวะเพียงลำพังและปะทะกับหัวหน้าไคหลังจากการต่อสู้เสร็จครับ ขุนนางครับขอร้องให้ยูซุริฮะนั้นไว้ชีวิตเขาและสัญญาว่าจะให้สิ่งที่เธอต้องการ ยูซุริฮะเชื่อว่าไม่มีอะไรที่เธอต้องการอีกแล้วและบอกว่าเธอมาเพราะรู้สึกหงุดหงิดมากกว่า จากนั้นเธอก็ใช้วิชานินจาของเธอเพื่อพาตัวเองขึ้นไปบนหลังคาปราสาทซึ่งเธอนั้นสามารถรับชมดอกไม้ไฟที่กำลังแสดงในเมืองปราสาทได้อย่างเต็มที่จากนั้นเธอก็หลับตาด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเธอขณะที่เธอนั้นนึกถึงคำพูดของซายะที่ให้เธอนั้นจินตนาการถึงสิ่งที่สวยงาม ในช่วงนึงครับหลังจากที่การบุกรุกของยูซุริฮะครับถูกเจ้าหน้าที่จับได้และถูกตัดสินประหารชีวิตอย่างไรก็ตามครับยูซุริฮะครับได้รับข้อเสนอจากยามาดะอาไซมอนเซนตะแห่งกลุ่มยามาดะให้มีโอกาสได้รับอภัยโทษจากอาชญากรรมของเธอหากเธอนั้นทำภารกิจสำเร็จ ให้เธอนั้นผจญภัยยังเกาะที่ว่ากันว่าครอบครองน้ำอมฤตแห่งชีวิตและกลับมาพร้อมกับมันเพื่อให้โชกุนได้บริโภค เมื่อเธอนั้นชอบตัวเลือกนี้ยูซุริฮะครับจึงตกลงที่จะเข้าร่วม ต่อมาครับก็จะเป็นรูปร่างของยูซุริฮะครับ ยูซุริฮะครับเป็นหญิงสาวรูปร่างผอมเพรียวที่มีส่วนสูงโดยเฉลี่ย มีผมสีเข้มมัดรวบ เป็นม้วยด้วยปิดปากผมหลังจากการต่อสู้กับเลนปรากฏว่ายูซุริฮะครับมีรอยแผลหลายจุดทั่วร่างกายซึ่งเธอได้รับจากการทำงานในอดีตในฐานะไคชิโนบิและซ่อนมันไว้โดยใช้ชั้นของเมือกเพื่อทำหน้าที่เป็นผิวหนังของเธอนั่นเองครับ บุคลิกภาพครับแม้ว่าภายนอกนั้นจะดูเป็นมิตรและไร้กังวลกับคนอื่นๆด้วยบุคลิกที่คล้ายกับเด็กสาววัยรุ่นทั่วไปแต่ธรรมชาติที่แท้จริงของยูซุริฮะครับที่อยู่ข้างใต้นั้นเป็นคนที่เอาแต่ใจมากเนื่องจากเธอนั้นสนใจแต่ความเป็นอยู่ของตัวเองในชีวิตจากเหตุการณ์ที่จะช่วยกาบิมารุต่อสู้กับศัตรูนะครับเลือกที่จะเฝ้าดูจากข้างสนามและปฏิเสธที่จะช่วยเหลือโดยใช้ข้อตกลงว่าการเป็นหุ้นส่วนซึ่งเพียงเขาเท่านั้นที่จะรับผิดชอบในการจัดการศัตรูเพื่อดึงดูดตัวมา ต่อมาก็จะเป็นพลังในฐานะของยูซุริฮะครับ ในฐานะคุโนอิจิยูซุริฮะครับสามารถใช้วิชานินจาได้ความสามารถหลักของเธอคือการหลั่งของเหลวในร่างกายจำนวนมากที่สามารถจัดการได้โดยการใช้งานทั่วไปของเธอคือการใช้เมือกเพื่อสร้างเชือกและโจมตีคู่ต่อสู้ของเธอด้วยการฟันหรือมัดพวกมันด้วย พลังตัดเชือกของเธอนั้นแรงพอที่จะผ่าคู่ต่อสู้ออกเป็นขาดครึ่งได้และฉีกร่างพวกเขาเป็นชิ้นๆด้วยการดื่มยาของเธอของเหลวในร่างกายของยูซุริฮะครับจะถูกเพิ่มด้วยคุณสมบัติอย่างเช่นพิษที่มีฤทธิ์กัดกร่อนขึ้นอยู่กับยาที่เธอใช้ของเหลวนั้นมีความยืดหยุ่นสูงและสามารถทำหน้าที่เป็นเกราะเพื่อป้องกันการบาดเจ็บได้ครับ ซึ่งในเรื่องของพลังเต๋านะครับยูซุริฮะนั้นครอบครองเต๋าธาตุดินซึ่งเรียกว่าไข่ จากจุดกำเนิดของเธอเธอเป็นผู้ใช้ที่เชี่ยวชาญและมีความรู้ในคุณสมบัติของมันมากพอที่จะได้รับเลือกให้เป็น ครูเพื่อสอนสมาชิกที่รอดชีวิตจากกลุ่มแนวหน้า การใช้เต๋าทำให้ยูซุริฮะสามารถรับรู้ถึงการมีอยู่ของผู้อื่น อ่านเจตนาที่อยู่เบื้องหลังการโจมตีของคู่ต่อสู้ และปราบปรามเต๋าของเธอ เพื่อปกปิดการปรากฏตัวของเธอ เธอนั้นสามารถใช้เต๋าร่วมกับวิชานินจาและอาวุธของเธอได้อีกด้วย ก็จบไปแล้วครับสำหรับประวัติของยูซุริฮะในเรื่องสุขาวดีอเวจี ถ้าเพื่อนๆอยากให้ DN เล่าประวัติอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้สำหรับวันนี้ DN ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ